สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั่วโลกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั่วโลกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนะคะ จังหวัดระยองนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลจังหวัดระยองจ้า ให้ทุกคนดูบรรยากาศเนาะ บรรยากาศรอบๆมี น้องๆ <laughs> มีน้องๆปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่พา มาเที่ยวทะเลเนาะทุกคนเนาะ แต่เรามาทำงานนะคะ เรามาทำงานพอดีเจ้านายเราทานข้าวอยู่เราก็เลย มาต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วเลย ตอนนี้คือสมองไหลลื่นมากนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือ อยากจะสอนฟรีๆ อยากจะมาให้ความรู้ฟรีๆนะคะ ในวิชาเรียกว่าวิชาแล้วกันนะคะทุกคน วิชาการตั้งเป้าหมายค่ะทุกคน ตั้งเป้าหมายให้ฝันเป็นจริงนะคะ Apple พารวยจะ พาทุกท่านนะคะ ชาวไทยทั่วโลกเลยนะคะ ที่ อยากจะแชร์ อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆ ความรู้ดีๆ ให้พี่น้องชาวไทยเราที่ กำลังลำบาก กำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้ ให้สามารถที่จะแก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเราเนี่ย มีหนี้สินนะคะ แล้วก็มี รายได้ที่ไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตใน แต่ละวันนะคะ ทุกคนก็ วันนี้นะคะ เพื่อนๆชาวไทยทั่วโลกสามารถที่จะช่วยกันแชร์นะคะ ออกไปเยอะๆเลย เพื่อเป็นการช่วยนะคะ ช่วยให้พี่น้องชาวไทยของเราที่กำลังลำบากที่กำลังประสบปัญหาเงินไม่พอใช้ แล้วก็สาเหตุหลักๆคือ การตั้งเป้าหมาย นะคะ คือรู้เลยว่าคนส่วนใหญ่พี่น้องของเราส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพี่น้องของ Apple นะ คือตั้งเป้าหมายไม่เป็น ตั้งเป้าหมายไม่เป็นแล้วก็ นำไปสู่ พอตั้งเป้าหมายไม่เป็นเนี่ย ก็จะนำไปสู่ไม่รู้ความปรารถนา ไม่รู้ความปรารถนาลึกๆว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเรา ต้องการอะไรนะคะ แท้จริงแล้วต้องการอะไร ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดก็คืออยากมีเงินนะคะ อยากมีเงิน อยากมีเงินแต่ไม่ลงมือทำ ไม่ลงมือทำให้ถูกทิศถูกทาง นี่จึงเป็นปัญหา นี่จึงเป็นปัญหาที่แท้จริงที่เราแก้ปัญหาหนี้สินไม่ได้นะคะทุกคน เนาะ ก็ หลังจากที่ได้รับแรงมาบันดาลใจมาจาก โค้ชการเงินนะคะ คือโค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชค่ะทุกคน โค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชเนาะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินนะคะ หากเพื่อนๆผู้ติดตามของ Apple อยากจะมีความรู้เรื่องการเงินการลงทุนอะไรใดๆเนี่ยผู้ที่มีประสบการณ์ตรงคือโค้ชหนุ่มจักรพงศ์นะคะ ขอแนะนำให้ไปติดตามโค้ชหนุ่มจักรพงศ์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้วิธีการตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้เราบรรลุ ให้เราบรรลุเป้าหมายให้ฝันเราเป็นจริงนะคะ Apple ชัดเจนมากๆที่จะมาช่วยให้พี่น้องชาวไทยเราที่มีปัญหาแบบว่าเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะ เรารู้สึก เรารู้สึกดีกว่า เรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เงินเราไม่พอใช้หนี้สินเรารุงรังนะคะ เราแก้ปัญหาหนี้ไม่ได้เนาะ Apple อยากจะเน้นเรื่องการตั้งเป้าหมายค่ะทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ อี พี นี้เนาะเพื่อให้มันสรุปเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเต็ป ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ชัดเจนกับตัวเองว่าอยากจะ ช่วยนะคะ ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอสิ่งดีๆ ที่ถูกทิศถูกทางเกี่ยวกับ การตั้งเป้าหมายเนี่ย แบบว่าให้เกิดประโยชน์กับทุกคนเลยที่กำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนออยู่ในตอนนี้ สิ่งที่เราจะนำเสนออยู่ในตอนนี้ มีประโยชน์กับพี่น้องกับเพื่อนๆกับครอบครัวของท่านนะคะ แชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน สำหรับ อี พี นี้ จะมาช่วยให้คำแนะนำการตั้งเป้าหมาย การตั้งคำถามนะคะ การตั้งคำถามสำหรับน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ สำหรับน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมหรือว่าระดับปริญญาตรีนะคะทุกคนก็จะมาพูดแบบ จากประสบการณ์เลยแล้วก็จาก สิ่งที่เราประสบความสำเร็จมานะทุกคนเนาะ ทีนี้ การตั้งคำถามสำหรับตัวเราเองที่จะทำให้ครอบครัวของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ไม่ลำบากมากให้พ่อแม่ของเราไม่ลำบากสำหรับน้องๆที่กำลังจะจบแล้วก็กำลังจะหางานในปีหน้านะคะทุกคนก็พี่แอปเปิลอยากจะบอกว่าคำถามที่น้องๆต้องถามตัวเองแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่พ่อแม่ลำบากพ่อแม่ไม่สามารถที่จะมีเงินส่งเสียเราเรียนได้นะคะทุกคน กับกลุ่มที่สองคือ คุณพ่อคุณแม่มีฐานะแล้วก็น้องๆสามารถที่จะทำงานหรือเรียนต่อเรียนต่อเนาะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้เลยแล้วน้องๆไม่รู้ว่าน้องๆชอบอะไรนะคะน้องๆไม่รู้ว่าชอบอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียนต่อหรือจะไปทำงานทางด้านไหนเนาะ สิ่งแรกเลย สำหรับน้องๆที่ จบม หก หรือว่าจบปริญญาตรีแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่มีกำลังส่งให้น้องๆเรียนต่อนะคะพี่แอปเปิลอยากจะบอกว่าน้องๆโชคดีมาก น้องๆโชคดีกว่าพี่แอปเปิลเยอะเลยนะคะคือตอนนี้จบม หก อ่ะ สามารถที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้แล้วอายุสิบแปดปี ขึ้นไปอายุสิบแปดปีขึ้นไปน้องๆสามารถที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ฉะนั้นคำถามคำถามที่น้องๆต้องถามตัวเองคือ พ่อแม่เราลำบากไหม ถ้าพ่อแม่เราลำบากเราอยากเรียนต่อ คำถามคือพ่อแม่เราลำบากไหม พ่อแม่มีกำลังส่งเราเรียนไหม นะคะอันนี้คือคำถามที่เราต้องถามกับตัวเอง แล้วคำตอบมันก็คือ ในกรณีแรกคือพ่อแม่เราไม่สามารถที่จะส่งเสียเราเรียนได้นะคะทุกคน พ่อแม่ไม่สามารถที่จะส่งเสียเราเรียนได้ ถ้าเป็นพี่แอปเปิลนะคะพี่แอปเปิลจะแนะนำน้องๆว่าให้น้องๆ ไปทำงานหาเงินเลยค่ะ เพราะ คำตอบของเราคือเราต้องการมีเงินเพื่อที่จะไปเรียนฉะนั้นให้น้องๆไปหาเงินไปสร้างรายได้เก็บเงินส่งตัวเองเรียนนะคะทุกคน น้องๆทำได้พี่แอปเปิลมั่นใจน้องๆเขียนเป้าหมายเลยน้องๆอยากมีเงินเรียนเป้าหมายคือน้องๆอยากมีเงินเรียนฉะนั้นน้องๆจงไปทำงานแล้วก็เก็บเงินส่งตัวเองเรียนนะคะ นะคะทุกคน แล้วก็ข้อสองคือ สำหรับ น้องๆที่คุณพ่อคุณแม่ มีเงินส่งเสียให้เรียนต่อ คำถามที่น้องๆควรถามกับตัวเองคือ น้องๆมีความสามารถในด้านไหนนะคะ น้องๆมีความสามารถในด้านไหน ที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ นี่คือการตั้งคำถามที่ไปสู่อาชีพในฝันนะคะอาชีพในฝันของเราเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปเสียเวลาแบบว่าทดลองการใช้ชีวิตแบบพี่แอปเปิลเนาะที่มีประสบการณ์การทำงานมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีมันยี่สิบกว่าปีแล้วเราได้ทดลองให้น้องๆเห็นแล้วว่าแบบไหนที่ work แบบไหนไม่ work แบบไหนที่เราเร็วนะคะเราประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จเร็วเนาะ ซึ่ง นั่นก็คือการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าเราปรารถนาสิ่งใด เรามีความฝันอยากจะเป็นอะไรนะคะ เขียนออกมาว่าเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ข้อสอง ระบุไปเลยว่าจำนวนจำนวนเป้าหมายที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไร <coughs> นะคะทุกคนก็ อย่างเช่น น้องๆที่อยู่ในข้อที่หนึ่งคือพ่อแม่ไม่มีกำลังส่งเรียน ข้อสองของน้องๆก็คือเงินนะคะระบุจำนวนเงินไปเลยว่าน้องๆต้องมีเงินเท่าไหร่น้องๆถึงจะส่งตัวเองเรียนได้เนาะส่วน ข้อสองน้องๆที่ มีกำลังอยู่แล้วนะคะเราลองคิดดูว่าความสามารถของเราอ่ะจะสร้างรายได้ได้อย่างไรนะสิ่งที่เราชื่นชอบปรารถนาเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้อย่างไรนะคะทุกคน เนาะแล้วก็ข้อสามเหมือนเดิมเลยลงมือทำทันทีนะคะลงมือทำทันทีนะคะ สามจุดหนึ่ง เราต้องทำอย่างไร สามจุดสอง มีวิธีไหนบ้างนะคะ แล้วก็มาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือการประเมินความเสี่ยงค่ะทุกคนการประเมินความเสี่ยงว่าหากสิ่งที่เราคิดไว้ไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราจะแก้ไขอย่างไรนะคะเรามีทางออกอย่างไรนะคะ สี่จุดหนึ่ง เราจะแก้ไขอย่างไร สี่จุดสอง เราจะ หาทางออกกับปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะประมาณนี้ค่ะหากน้องๆที่กำลังเจอปัญหาแล้วก็ไม่มีที่ปรึกษานะคะน้องๆสามารถ inbox เข้ามาอสอบถามพี่แอปเปิลได้เลยว่าปัญหาของน้องๆที่เจออยู่ตอนนี้คืออะไรนะคะพี่แอปเปิลมีความยินดีมากๆที่จะช่วยเหลือน้องๆทุกคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ก็ทะเลสวยงามมากค่ะวันนี้ทะเลสงบน่าน่าเล่นมากเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทั่วโลกที่กำลังเจอปัญหาอยู่ขณะนี้นะคะพี่แอปเปิลขอเป็นพลังงานดีอีกหนึ่งพลังงานที่ส่งมอบให้กับทุกคนที่ติดตามพี่แอปเปิลนะคะบ๊ายบาย